สวัสดีครับ ผมเจี๊ยบ S Class Mechanix นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมรถ S500 ของพี่หนึ่งนะครับ มาดูซิว่ารถคันนี้มีประดิษฐกรรมใหม่ๆอะไรบ้างนะครับ รถ S500 ของพี่หนึ่งนี่ คันนี้ เป็นรถต้นแบบนะครับในการ ทำประดิษฐกรรมใหม่ๆของ S Class Mechanix อยู่เสมอนะครับ แต่ เป็นไงครับ สวยไหม MB FRIDGE นะครับ นี่คือโครงการ MB FRIDGE นะครับ เป็นโครงการ สำหรับ การสร้างตู้เย็นนะครับติดรถ รถคันนี้เป็นรถ W220 นะครับ นี่ครับ ดีไซน์เรียบร้อยสวยงามนะครับ นี่ครับ ตามสไตล์ แบบ W222 เลยครับ มี armrest ที่พักแขนนะครับ ที่มีความสูงพอเหมาะนะครับ ดูว่ามีอะไรบ้างในนี้ มาดูใกล้ๆกันเลย นะครับ ที่พักศีรษะใหม่นะครับ ลวดลายเรียบร้อย มีช่องเก็บ ของนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นที่เก็บ ที่วางแก้วนะครับ เรียบร้อยสวยงาม พร้อมระบบประตูดูดครับ นะเซ็กซี่ไหม นี่ครับ เห็นไหมฮะ การเย็บลายข้าวหลามตัดนะครับ ที่วางแขนที่มีความสูงพอเหมาะนุ่มสบายนะครับ ทุก สัมผัสนุ่มหมดนะฮะบริเวณนี้ ดูลายด้านข้างก่อนนะฮะ เรียบร้อย ครับ ผมดามจับ AMG นี่ที่ขาดไม่ได้นะครับ ข้างในมีตอนนี้อุณหภูมิก็-3นะครับ เปิดเฟซโอ้โห นี่ตาเบนซ์ตรงนี้ด้วย ไงสวยไหม ครับดีไซน์ มีไฟส่องข้างในเรียบร้อยนะครับ น้ำเย็นใช่ไหมมีอะไรอีกใส่ได้กี่ขวดดูสิ ตู้เล็กๆนี่ 1 2 3 4 5 6มีอะไรอีก 7นี่เย็นไหมโหสปอนเซอร์อะไรนะครับ เย็นเจี๊ยบน่ากินมาก 7 8 9มีนมด้วย10 11 12กระป๋อง นะครับโอเค ก็ แจ๋วนะครับ น้ำแข็งเกาะข้างตู้เลยนะครับเนี่ย เย็นเจี๊ยบนะฮะ นี่ครับ S Class Mechanix เราต้อง สร้างสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอครับ ผมชอบจริงๆเลย นี่ไง โอ้ Mercedes สวยงามมากนะครับ ปิดลงมาเป็น AMG ครับ พร้อมกับ ด้ามจับแบบ คลาสสิกนะครับโอ้สวยมากเลยใครเนาะคิดเรื่องนี้ นะฮะ เปิดดูสิ ที่วางแก้วนะครับ วางได้2ใบ นี่เป็นการแก้ปัญหา อย่างตรงจุดเลยนะครับ ท่านที่ใช้ W220 จะทราบดีว่า รถรุ่นนี้มันไม่มีที่วางแก้วกันนะครับ ครับ ประตูดูดนะ จ้าไหมเซ็กซี่ดีนะ ชอบมากเลย ที่อยู่ใกล้ๆกันนะ ครับ เปิดไฟส่องชัดๆเลย ครับ เนี่ยสาวๆคงจะชอบตรงนี้นะฮะ นี่มันยังขาดแก้วไวน์นะ ตรงนี้เราต้องซื้อแก้วไวน์มาวางตึ้งครับ ตึ้งประตูดูดแฟบฟึบ เป็นไงครับ ชอบไหมครับ นี่ดู กว้างกันดีนะครับ ยังขาดนางแบบอยู่นะครับ <laughs> พี่ๆคนไหนสนใจเชิญเป็นนางแบบได้นะครับ ไงฮะ โครงการ Mercedes-Benz MB FRIDGE นะครับ นี่คือตู้เย็นของเรา นะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ